ไม่เรียกอะไร
แล้ว
จุกจุกเลขอะไรครับ
เพื่อแป๊บนึงครับต่อ
หนึ่งห้าห้าเก้าพี่หนึ่งห้าห้าเก้า
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยน้องพี่ขอเสียงดังพี่ขอเบาๆหน่อยได้ไหมแป๊บนึงเสื้อฟ้า ว่าหวัดดีเจน้อง เลขเลขอะไรครับจุก
สองสามห้าแปดครับสองสามห้าแปด
ห้าห้านุก A E D อย่างเดียว
ไม่มีเลยพี่
เลขอะไรนะครับจุก
สองสามห้าแปดครับ
ปื้มกระเป๋าเลยนะปื้ม
เสียงดังฟังชัดเลยนะครับน้องไตเติ้ลหน้าตู้เนี่ย
อะไรนะ
เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ
ใครผมมาแล้วเมื่อกี้แล้วครับ
ใช่ครับ
ครับผม
หน้าตู้เนี่ย
หน้าตู้ลั่นอยู่แล้วครับหน้าตู้ขอให้ลั่นแบบบอกให้ใครบอกก็ได้ลั่นไม่ลั่นไม่รู้อะมา
โอเคครับ
สี่จังหวะไหมครับวันนี้สี่จังหวะ
นโมเลขอะไรครับนโม
หนึ่งแปดสี่หนึ่งครับ ก็คือถ้าเติมก็คือได้เกาะด้วยใช่ไหมครับ
พี่จะเติมเหรอครับไตเติ้ลจะเติมเหรอครับ
นี่ครับนี่ครับ
ไตเติ้ลจะลั่นเลยเหรอครับ
ผมลั่นไอ้นี่ไปอะวงล้ออะ วงล้อเสียงโชคอะ
ครบเนาะครับ
อืมขอบคุณครับ
ครบไหมครับ จิ๊กแก๊งอะไรอ่ะเสียงดังอ่ะ จีน่ะสีสีฟ้าฟ้า ให้ผมเดินเลยไหมครับ
เอาเลยครับเมื่อกี้
อยู่ไหนเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน
ผมลองไปดูครับ เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว อืม
ฮัลโหลน้องน้องชายไอ้ แก๊งแก๊งสีน้ำเงินอ่ะชื่ออะไรนะโอดิสิตเหรอ
อุ้ย
ใช่ครับโอดิซิ
ใช่ครับพี่ใช่
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงดังพี่บอกให้เสียงเบาเราไม่ได้ยินเหรอ
ผมก็เงียบให้เลยแล้วผมก็ขึ้นมาข้างบนนี่
อุกอาจมากหน้าตู้เลยอุกอาจ
อ๋อ โอเคครับโอเคพี่ขอห้าหมื่นได้ป่ะ
ไม่มีให้ครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงไม่มีอ่ะ
อืมอืมอืม
เอาที่ผมก็ได้ครับพี่ยามอะอยู่นี่ครับมา
โห
ไม่คนไหนตอบผมอยากได้คนที่ตอบว่าไม่มีอ่ะให้เขาเอาให้ผมได้ป่ะ
ให้เรียกมาเอาด้วยเหมือนอันนี้เลยอ่ะเหมือนเขาแบบเรียกมาเอาอะไรสักอย่างเลยครับใช่ไหมครับ
เอากี่ตัวนุกเนี่ย
เอาสิบไปสองสิบตัว
เรียกอะไรครับเฮียเรียกอะไร
กระเป๋าเก้าสี่แปดครับ
โอ้โหเดิน เดินมาหาเขาด้วย เรียกแบบเหมือนกวักมือเรียกเลยอ่ะ
ขอโทษ
ผมครับ
เหมือนเหมือน
แต่จริงอ่ะผมอยากได้กับคนที่พูดนะเมื่อกี้
เหมือนกวักมือเรียกเลยครับเมื่อกี้เหมือนกวักมือเรียกไปเอาเงินเลย อ้าว
เอ้ยอะไรนะครับว่าไงนะครับ
เหมือนเขากวักมือเรียกไปเอาเงินเลยนะเมื่อกี้
อ้าว เหมือนแก๊งแก๊งน้องใหม่นะครับ
เช็คก็เช็คเช็คเช็คก็ได้ครับ
ปล่อยเด็กมันเดินครับ เช็คเหรอครับ
ใช่ครับให้เขารู้จักหน่อยครับให้เขารู้จักหน่อยให้เขารู้จักหน่อยครับ
คนไหนครับคนไหนเรียก
คนเมื่อกี้คนที่กวักมือเรียกมาเอาเงินนะครับ
อ่าฮัลโหลคนไหนคนไหนที่ให้เงินอะมามาคุยกับผมแป๊บนึงเดี๋ยว เมื่อกี้คนคนไหนกิฟเงินให้อ่ะ
ผมครับ
มามานี่หน่อยครับ ไม่มันมันกี้กวักเรียกเหรอ หรือว่าไง
กล่องแรกคืออะไรฮะ
ไม่เมื่อกี้ที่ให้เงินนะคือมาเอาที่นี่อะมาเอากับผมเนี่ยมาคือยังไง
ไงนะครับ
ที่ที่บอกว่ามามาเอาเงินกับผมเนี่ยมาคือกวักเรียกผมเหรอ
ก็ ไม่อยากให้แกงมีปัญหาครับเพราะเพราะว่าเพิ่งแกงเพิ่งตีมาแล้วคนไม่พร้อมครับก็เลยให้เงินไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า ผมมาบอกเขาว่าหมายถึงว่าตัวผมมาบอกเขาว่าเขาว่าเหมือนเหมือนโดนกวักมือเรียกเลยไม่ใช่เขาเด็กเดินหมายถึงว่าไอ้
เอง ตัวเป็นคนโตสุดแล้วนะ แต่มันไอ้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 นั่นมันเสียงดังจริงรู้ไหมมันพูดว่าอะไรเลขอะไรอ่ะเลขอะไรเอ้ยมึงเลขอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมบอ
ชุดเนี่ยครับ ชุดสีน้ำเงินอะชุดสีน้ำเงินนะทำเหมือนว่าเขาเป็น
อ๋อเขาน่าจะน่าจะเป็นที่พี่เขาเป็นคนแบบแบบนั้นอยู่แล้วครับ
กว่าบ้า
ใช่
ไม่แต่ถ้าเป็นคนอื่นฟังมันก็ไม่โอเคถูกไหมล่ะเราเรา
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
พี่พี่ก็บอกไปแล้วว่าเอ้ยเบาเบาหน่อยได้ไหมครับ
ก็เลยตัดปัญหาขึ้นมาข้างบนเลยฮะก็เลยขึ้นมาข้างบนกันเลย
ใครเป็นหัวแก๊งเขาเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะพี่คนเสียงดังอยู่แล้วครับแล้วก็เลยตัดปัญหาก็คือขึ้นมาด้านบนกันครับจะได้แบบไม่เสียงดัง
พี่ว่าต้องหาอะไรแบบแหย่ไหมล่ะมันถึงจะได้มันอาจจะได้เงียบนิดนึงอ่ะ
อ๋อน่าจะแตกเลยครับถ้าอย่างนั้นอะ
ไม่มันมันอยู่ที่เจ้าตัวด้วยไงเราพี่ก็พี่ก็แค่บอกเฉยๆว่าเบาๆหน่อยได้ไหมครับ
น้องเต้เต้เรียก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 น้องตูตามมาหน่อย
เขาพูดปกติอ่ะ
เราตุตาเราตุตาเราตุตาเนี่ย
เหมือนเหมือนเขา การอ่ะ
เราตุตาเราตุตาเราตุตา เราตุตาเคลียร์อยู่เราเราตาตา
ไม่ไม่ ไม่ก็เรียกมาเรียกมามีมีทางออกให้แล้วมีทางออกให้แล้ว
อะไรนะครับ
คือให้ให้เขาอะมายืนยืนพูดคำที่เสียงดังเมื่อกี้ครับสักหนึ่งร้อยครั้งอะครับตรงเนี้ยที่เราหน้าตู้อะครับเนี่ยข้างล่างอะผมว่า ลงโทษเขาแบบนี้ดีกว่าครับถ้าเราไม่ตีเขาอะ
เขาเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาแตกเลยนะครับ
ไม่เราไม่ไม่ไม่ก็ให้เขามายืนแบบยืนพูดหน้าตู้ไงครับ เราไม่ทำอะไรเขาไงครับ
เขาได้ได้ครับแต่เขาจะเล่นรีแล้วนะเฮีย
ได้ครับให้เขามายืนพูดให้เราฟังยี่สิบรอบก็ได้ครับ
ได้ครับ ที่พูดเมื่อกี้ หรอครับ
เรื่องเลย
ใช่ใช่ที่พูดอยู่ข้างล่างใช่ปะ ที่ที่
นะครับ
ที่เสียงดังๆอ่ะ
ไม่รู้ครับผมเพิ่งมา
ไหนสีน้ำตาลคนไหนอ่ะ
โอ้โดนปั่นอันนี้คือโดนปั่นนะครับอันนี้คือโดนปั่นนี่เขาปั่นเหรอครับอันนี้เขาปั่นอันนี้เขาปั่นประสาทเหรอครับ
เอออันนี้จะล้อหลอกใช่ไหม
เขาหลอกไงครับ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเขาถามถึงหัวแก๊งไม่ใช่เหรอ
ก็เขาบอกหัวน้ำตาลหน้าตู้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับอ่ะอันนี้หัวแก๊งผมครับ
อ่าครับ ว่าไงครับ
ไม่ไอคนเสียงดังๆที่อยู่ไอตู้ข้างล่างตอนแรกอะอยู่ไหนอะครับ เห็นไหม
ผมเพิ่งเพิ่ง
อ่าลองลองถามให้หน่อยได้ไหมครับ อ่าใช่ครับ
นุกเนียนุกเนียขึ้นขึ้นมาชั้นสองเอ้ยข้างบนหน่อย
เบาๆ ผมบอกว่าเบาๆให้หน่อยได้ไหมครับแล้วก็เหมือนแบบ
อ่าแล้วแล้วเขาว่าไง
ก็เหมือนมีอาการเลยครับ
มีอาการยังไงครับ
ก็แบบพูดต่ออะ
มัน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 ล้อหลอกเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใช่ก็มาพูดแบบเพื่อนอะไรตรงเนี้ยข้างๆข้างๆเนี่ยอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเลย
อ่าครับ อ่าอ่าอ่า งั้นผมขอโทษเทนเน็ตผมด้วยแล้วกันนะ
งั้นงั้นคุณหัวแก๊งมานี่หน่อยได้ไหม
อ่าอ่าไปไป เราอาจจะลืมก็
ผมอยากได้คำขอโทษนะครับสักยี่สิบรอบได้ไหม
หืม
อยากได้คำขอโทษสักยี่สิบรอบอะ
สุดยอดอ้าว
ไม่ได้ครับ ครั้งเดียวก็พอแล้วครับคำขอโทษผมอะ
อุ้ย
จริงใจด้วยผมผมจริงใจเสมอ
อุ้ย
นี่เหรอจริงใจครั้งเดียวอะนะครั้งเดียวผม
ใช่ครับ
ถ้าผมขอโทษยังไงอ่ะโทษก็เดินอย่างนี้ก็ได้ดิ
ผมว่าขอขอโทษครับไง
อันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะคือผมพูดดีมากเลยนะข้างล่างอะ
อ่าผมก็ไม่ได้ปั่นเหมือนผมผมก็ไม่ได้ปั่นเหมือนกัน ผมผมขอโทษจริงๆเนี่ย ใช่ครับ
ไม่แล้วแล้ว ไม่ได้เหรอครับยี่ยี่สิบรอบไม่ได้เหรอ
อืมรอบเดียวก็พอแล้วครับ
ผมอยากได้ยี่สิบอ่ะ
รอบเดียวพอแล้ว
อุ้ย อันนี้คือโหดมากเลยครับอันนี้
พอจริงเหรอครับ
ฮะว่าว่าไงนะ อ่าอยู่ไหนอะ
มาแล้วพี่
เลขอะไร
ได้แค่รอบเดียวใช่ไหมครั้งครั้งสุดท้ายครับที่ที่จะถาม
เลข เลขอะไร เลขอะไร
ผมขอโทษจริงใจรอบเดียวครับคำคำขอโทษอย่าไปใช้เยอะเลย
มันมันเหมือนตอแหลอะ
อุ้ย
ผมตอแหลไงอะ
ก็สมมุติว่าผมคุณบอกให้ผมขอโทษผมแค่บอกโทษงี้อย่างนี้ก็ได้ปะ
แล้วน้ำเสียงผมเป็นไงครับ
เหมือนเหมือนกวนส้นตีนอะ
อุ้ย อุ้ย
ตอนนี้เหรอ
ใช่
ผมไม่ได้กวนตีนคุณนี่
อุ้ย
แล้วไม่ไม่กวนตีนนี่คือยังไงครับเห็นบอกว่าแค่ครั้งเดียวก็พอ คือคือยังไงอะ ก็คือผมอยากได้ยี่สิบอะ
เอ้า ก็ผมไม่ได้ผิดอะไรนี่
ไม่ผิดเหรอ
ผมผมไม่รู้เรื่องไง
อ้าวก็คนในแก๊งคุณไหมล่ะ
อ้าว
ใช่ไง
อุ้ย อืม
ไปมึงเอาดิ
อืมอืม
ไปให้หมดเลยพวกมึงอะ
อืมอืม
มึงเรียกมาให้ด้วยกูจะปอกแปดปอกเก้าด้วย
อืม
โอเคไหมครับเฮีย
เนี่ยครับ เขามามีคนมาเพื่อนเขามาเขาได้คุยแล้วครับ เขาได้คุยอะไรหรือเปล่าลองไปถามเขาดูเขาได้คุยอะไรหรือเปล่า คนอันนี้คนหน้าแก๊งเขาก็โหดดีนะครับเนี่ย หมายถึงว่าไม่ไม่นี่ปล่อยเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามให้ พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่ข้างล่างเขาเรียกอะครับ
ครับผม
พี่ข้างล่างเขาเรียกอะครับ
ปื้มปื้มปื้ม ข้างล่างเขาเรียกปื้ม เดี๋ยวผมไปก่อนนี่นี่ เขาเรียกเขาเรียก
อันนี้หัวแก๊งใช่ไหมครับ
ขออนุญาตชุบได้ไหมครับ
อ่าสักครู่ครับขอขอสักครู่ครับ
อุ้ย
ผมชุบเองดีกว่าครับ
ตามเพื่อนหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม ขอโทษครับยอรอรอหยอกขอโทษนะครับรอเล่นนะครับ
พี่พี่ต๊อด
ครับผม
ไม่งอมใช่ไหมครับไม่งอมนะ
ไม่งอมครับไม่งอมครับ
เป็นเพียงแค่รายการล้อกันเล่นครับไม่มีอะไรเลย
คุณได้รับรางวัลด้วยนะคุณได้รับรางวัลด้วยนะ
ใช่ครับ
เลขอะไรครับ
อันนี้ก็แค่เป็นบททดสอบของ
ใช่
สภา
คุณกระเป๋าอะไร
มาครับ
สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
อ่านี่ครับ
ใช่ครับรายการล้อกันเล่นครับล้อกันลวงลวงกันเล่นนะครับ
ใช่ครับแค่หยอกล้อกันนะครับผมไม่เป็นอะไรนะ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ครับครับครับ
เห็นคนเมื่อกี้ไหมอ่ะ
ใครคนไหนครับ
ที่ผมแทงไปอีกคนอ่ะทางฝ่าย
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
ขอขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะ ไม่โกรธนะไม่โกรธนะขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
น้องไตเติ้ลครับทำไมเขาดูไม่โกรธแต่เขากำหมัดที่มือ
เหมือนกัดฟันนะครับ
ขอโทษขอโทษอีกรอบ
ต้องเหมือนกัดฟันนะ
พี่เดี๋ยวผมเอาให้นะพี่
แล้วถ้าเขาเอาขอโทษยี่สิบรอบคืนล่ะ
เมื่อวานน้องเอาเมื่อวานน้องเอาเปาได้ King of รางวัล King of Story เดี๋ยววันนี้คุณต๊อตติเอา King of Joker ไป
แล้วถ้าแล้วสมมติว่าเขาบอกว่างั้นมาขอโทษยี่สิบรอบสิไม่ทำหรอไม่ทำหรอ
อะไรนะเจเอาอะไรนะ
ไม่ทำหรอ
ไม่ไม่รู้ชนะไหมพี่
ชนะมึงชนะได้อยู่แล้ว
ฮัลโหลครับพี่สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับพี่
อุ้ยสวัสดีครับ
พี่โจสวัสดีครับ
ผมชื่อนโมครับผมชื่อนโมครับชื่อนโมครับนโมกับน้องไตเติ้ลครับ
สวัสดีครับพี่นโม
วันนี้เขาเล่นกับ DMH ครับพี่
อ๋อ
เอ้ยไม่พูดผิดครับเขาเล่น DMH ครับ
ชื่ออะไรครับวันนี้
ผมชื่อเจครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เอา กับใครครับวันนี้
วันนี้ตีกับ DMH ครับพี่
โอ้ศึกใหญ่แล้ววันนี้
ไม่รู้ศึกใหญ่หรือเปล่าครับพี่
อ้าวแสดงว่าพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ต้ามาแล้วไม่ใช่
พร้อมพร้อมในระดับหนึ่งครับพี่
คุยยังคุยกับตาต้ายัง
คุยคุยแล้วครับพี่ตอนสามทุ่มครับพี่
เกม
ห้า เอ็ม ครับ
อืม สู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ วันนี้ไม่มาสายอ่ะ
เอ้า
วันนี้รถติดครับ แต่แต่เติมไฟให้
แค่ยาเดียว
ได้แล้ว
เราต้องเคลียร์ตัวเองด้วยนะอันเนี้ย
ได้ครับได้ได้วันนี้วันสุดท้ายแล้ววันนี้คืองานสุดท้ายที่เหลืออยู่บ้านยาวแล้ว
โอเคครับ
ครับ
ดูจัดการตัวเองด้วย
เป็นรายการเราก็เล่นครับไม่มีอะไร อุ้ย รถไปแล้วเอายัง
เอ้ย ลูกคุณป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ วิ่งลงมาเร็ว
ทำไมพี่เขาไม่รู้จักล็อกรถครับเนี่ย
ไม่มีใครขโมยหรอกครับหนู
หนูเกือบขโมยไปน่ะ
หนูเข้าไปหนูขโมยปุ๊บหนูหมอบเลยหนูหลับเลยเด็
คุณเอิร์นนี่ พอพอดีตอนเขาส่งรูปตอนเขาสู้เกี่ยวมาคุณคุณอยู่กับตอนทั้งวันคุณส่งรูปตอนคุณสู้เกี่ยวให้ผมดูได้ไหมครับ
ใครชนเขาอ่ะอุ้ยตาย
อ้าวไอ้นโม
คันสีแดงชน
ชนเขา